เงาบารมีธรรมของ
พี่น้องครับ มาถึงอำเภอแล้วครับ
พระเดชพระคุณพระครูศรีปริยัติโชติธรรมท่านผู้บริหารทั้งฝ่ายท้องถิ่นท้องที่
นี่คือเวทีกลางครับพี่น้อง เอาตามหาไข่เค็มกันครับพี่น้องครับกลุ่มแม่บ้านบ้านฮ่องฮีวันที่สิบสามครับ
ได้ยกระดับ
เวลาให้ย่างไปทางทิศตะวันตกครับตะวันตกของเวทีครับพี่น้อง
ของวัดราชธรรมดาขึ้นสู่เป็น แหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม
ก็คือสายมือของเขาครับหันหน้าเขาหาเวทีคือสายมือของเขา
ซึ่งมีนักท่องเที่ยวจาก
ไปเลยครับพี่น้องเขาหาเลยครับ
ต่างจังหวัดต่างภูมิภาคมาท่องเที่ยวกันเยอะมาก
อ่าย่างบ่นอพี่น้องเนาะมื้อนี้นะครับเห็ดบ่หลายครับเห็ด
ตอนนี้หัวนาคำ
ยี่สิบแผงครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยครับ เออร้านที่หนึ่งครับโอท็อป
นางรำจากอุ่มเม่าใช่ไหมครับสีม่วงสีม่วงสวยๆเนี่ยครับ
เป็นโอท็อปพี่น้องโอท็อปหลายอันหลายอย่างครับ เดี๋ยวเราเบิ่งกันครับพี่น้อง
ยินดีต้อนรับครับ
อ๋อยินดีต้อนรับครับนางรำทุกท่าน
มาแล้วครับ อยู่ใส่เนาะนะครับร้านที่หนึ่งที่สองเป็น
เมื่อสักครู่ที่เข้ามาช้านี่คือรำโชว์คนที่อยู่ด้านหน้า
น้ำอ้อยที่สามเป็นเชื้อราไตโคเดอร์มานะครับ
ไม่ไม่รำโชว์ไม่ได้ครับ เพราะว่าโทรศัพท์มือถือเต็มไปหมดเลย
สำนักงานเกษตรอำเภอยางตลาดครับพี่น้องไตโคเดอร์มาครับ
ต้องโชว์หน่อยต้องโชว์หน่อย
พี่น้องเบิ่งไตโคเดอร์มาครับ
นะครับ
เหนื่อยไหมครับ
นี่ครับ
ไม่เหนื่อยเลย
ไตโคเดอร์มาครับพี่น้องครับของเกษตรอำเภอยางตลาดครับ
ของเราครับ
นะครับของ
ต่อมานี่ โอท็อปหัตถกรรมพื้นบ้านครับพี่น้องผ้าทอครับ
เทศบาลตำบลอุ่มเม่ามาแล้วครับป้าย
อ้าวประกาศ
ผ้าทอผ้าทอ
มาเลยยินดีต้อนรับเทศบาลตำบลหัวนาคำโอ้ยมีหาบเงินหาบทองมาด้วย
มาครับพี่น้องมา นี่เป็นทุกอย่างครับนี่ของผ้าทอครับ หลายร้านครับพี่น้องเข้ามาเบิ่งร้านเพิ่น
โอ้ ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ นี่เลี้ยวซ้ายมาเลย
ชึบ
นี่ในหัวนาคำนะครับเข้าซุ้มเลย
มาแล้วพี่น้อง มาแล้วครับเห็นแล้วพี่น้องโอ้นี่ครับร้านไข่เค็ม
ในส่วนของเทศบาลตำบลหัวนาคำนะครับนำโดยท่านนายกประเสริฐสาลา
เอ้า เบิดแล้วบ่ครับนี่
เบิดแล้วค่ะ
เดี๋ยว
นะครับ
ขาย
เท่านี้บ่
วันนี้ท่านนายกประเสริฐสาลามาเองเลยนะครับ
ดีมากไข่ใหญ่หลาย
ไข่ไง
ไข่ใหญ่
โอ้ดี
ไข่ไงขายดีครับหลาย
ขบวนนางรำนี้ไม่ค่อย
ขายดี
ป้าพี่น้องยี่สิบแผงเหลือแค่
นะครับมีเป็นขบวน หาบเงินหาบทอง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
นะ
อ่าพี่น้องครับ
สามสิบห้าแผงนะคะ
เท่าไหร่นะ
สามสิบห้า
สามสิบห้าแผง
คุณหน่อย
พี่น้องเอ้ยแผงเท่าไหร่ครับนี่
กันที่สุดครับ
ห้าสิบค่ะ
แผงห้าสิบบาทพี่น้องเห็นแล้วครับร้านไข่เค็มครับโอท็อปอยู่นี่เองครับพี่น้องมาหอดเวทีกลางพี่น้องมาทางทิศตะวันตกเลยนะมาหนึ่งสองสามสี่
ถามว่าและซุ้มหัวนาคำจะนึกถึงอะไรครับเจอแน่นอนครับไส้กรอกอีสานครับ
ห้า นะครับ นี่มองที่หกแมนเลยครับนี่ครับโอท็อปเพิ่นครับมี
มีตะกร้าพลาสติก
เครื่องสำอางก็มี
มีมะเขือเทศมีถั่วฝักยาวมีพุทรา
นะครับมีส่วนสุยางโอ้ยพี่น้องอ่อนซ่อนแต่ว่ามือนี้ตั้งใจเสียมาซื้อไข่ครับเอาเขียนป้ายน้อยแท้
ใหญ่มากอุ้ย บวกมุก ไส้กรอกอีสานมาโชว์ที่เลย
โอ้ ยป้ายกระไดเนาะ
บ่มีเว
ย่านแต่ต้องคนมาซื้อเนาะย่านเนาะ
หลบไปข้างในได้นะ
ย่านมันเบิด
โอ้ยพี่น้อง
โอ้ไม่
นี่กลุ่ม
ย่าน
ธรรมดา
แม่บ้านของบ้านฮ่องฮีครับ
ผู้ว่าบ่เห็น
ทุกท่านนะครับ
ย่านแต่คนมาซื้อเบิ่งป้ายเพิ่นพี่น้อง
บ่แม่นแซ่บกับ
ที่
เอาเชิญครับ
สวย
พูดแบบนี้
มื้ออื่นมีอีกบ่ครับนี่
ท่านผู้ชมที่อยู่บริเวณข้างล่างบอกว่า
บ่บ่รับปากนะจ้าเด้อ
จะเข้าซุ้มหัวนาคำให้
พรุ่งนี้มีอีกไหมไข่เค็ม
ไม่รับปาก
ได้
มีเฉพาะมันที่สามมือเดียวขายเบิดเลย
เข้าเฉพาะซุ้มหัวนาคำนะครับมีทั้งหมดสิบเจ็ดซุ้ม
โอ้ยพี่น้องเบิดแล้วเลี้ยวไปครับเหลืออยู่หกแพ็คมาเด้อพี่น้องเด้อเอา
เข้าเฉพาะซุ้มนี้เลย
ชมความสวยงามรอท่านอยู่
ตอนนั้น มื้อนี้ครับเห็นแล้วครับร้านไข่เค็มเฮาครับ
ซุ่มนี่แซ่บซุ่มนั่นสวย
ครับเอาโอเคพี่น้องมื้อนี้เห็นแล้วไข่เค็มเฮาอยู่นี่เหลือแค่หกแพ็คพี่น้องมาให้มันทันเด้ออ่าจักหน่อยนี่คนสิเข้ามาหลายย่านบ่ทันอยู่
ก็ขอนำเรียนประชาสัมพันธ์ครับ
นะ
น้ำพริกกากหมูค่ะยี่สิบบาทก็อร่อยได้ ไข่เค็มค่ะไข่เค็มห้าสิบบาทนะคะเชิญนะคะ ที่ซุ้มพัฒนาชุมชนค่ะ
เพลงลูกทุ่งท้องถิ่นท้องที่รอบแรก
มาเปิดบุญกุศล บุญประเพณีสืบสานวัฒนธรรมอีสานครับของอำเภอยางตลาด
ประชาสัมพันธ์ถึงแต่ละเทศบาลแต่ละองค์กรอ่า
ครับ สำหรับมื้อนี้ พาพอแพรพี่น้องเฮามาซื้อไข่เค็มกันครับไข่เค็มกลุ่มแม่บ้านบ้านฮ่องฮีหมู่ที่สิบสาม
องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ สำหรับ องค์กรไหนที่ยังไม่
อ่าเห็นร้านแล้วก็ซื้อครับพี่น้องซื้อแล้วก็ขอสวัสดีครับ
ข้อมูล